หากพูดถึงงานวิจัยหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนวิจัยแล้วไปไว้ที่หิ้งหรือเปล่า
อืม
ได้นำมาต่อยอดกันหรือไม่นะครับ และก็มีความน่าสนใจจากสถาบันพระปกเกล้าเขาก็เชิญชวนแหละครับว่าจะมีการประชุมเวทีนานาชาติที่เกี่ยวกับเรื่องของ WAPOR Asia ครั้งที่ สี่ ที่จะจัดขึ้นนะครับ โดยครั้งนี้ก็เชิญชวนผู้ที่ทำงานวิจัยได้นำเสนอผลงานต่างๆ เพื่อที่จะเผยแพร่สู่สาธารณชนนะครับ รองศาสตราจารย์ดรอรทัยก๊กผล ในฐานะรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าครับได้เปิดเรื่องเผยถึงเรื่องนี้ว่าสถาบันพระปกเกล้านะครับได้พูดถึงการจัดงานที่จะมีการประชุมวิชานานาชาตินะฮะ WAPOR Asia ครั้งที่ สี่ โดยสมาคมรัฐประศาสตร์แห่งประเทศไทย องค์กรเครือข่ายของนักวิจัยต่างๆ ที่ร่วมกันนำเสนอผลงานวิชาการต่างๆ ระดับเวทีนานาชาติเนี่ยนะฮะจะมีการประชุมเสวนาวิชาการขึ้น ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ และจะมีการพูดถึงเวทีต่างๆ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับจากนี้ไปเนี่ยอีก สองถึงสาม เดือนนะครับ มีเวลาในการเตรียมความพร้อมต่างๆ นอกจากนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ การเสวนา ประสบการณ์การทำงานวิจัย การนำเสนอหัวข้อต่างๆ ภายใต้การศึกษาวิจัย และระเบียบวิธีวิจัยเชิงสำรวจของนานาประเทศด้วย โดยผู้ที่สนใจสามารถส่งงานบทความต่างๆ บทคัดย่อของตนเอง นอกจากนี้ก็มีคลิปวิดีโอแนะนำความยาวไม่เกิน สิบ นาที ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ กันยายน ยังพอมีเวลานะครับประมาณ
ค่ะ
สิบห้า วันเลยทีเดียว รายละเอียดต่างๆนะฮะสามารถติดตามที่เว็บไซต์หรือ Facebook รวมไปถึง Twitter หรือเข้าไปที่สถาบันพระปกเกล้า คุณผู้ชมก็จะสามารถไปติดตามงานที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้งานที่ได้รับการคัดเลือกได้นำเสนอในเวทีการอภิปรายกลุ่มย่อย และตีพิมพ์ในเอกสารประกอบวิชาการในส่วนของการจัดเสวนาในครั้งนี้ด้วยนะครับ